สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรา มากันที่สวนสวนสัตว์อ่าเล็กๆย่อมๆนะครับอ่าที่ สถานีเพาะ สัตว์ป่าโคกไม้เรือกันนะครับ เดี๋ยว เรามาดูกันว่า ข้างในมีสัตว์อะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมาเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรนะ โอเค ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนของสัตว์กันนะครับ นี่เป็นนกยูงหรือเปล่าใช่ไหม เป็น
ไม่ใช่นกยูงนะ มันเป็นนกหว้า เป็นไก่ฟ้าขนาดใหญ่
แล้วก็ด้านหลังน้องจะมี กระจงนะครับ ตอนนี้หาดูยากเลยนะครับ แต่ก่อน เห็นอยู่นะครับแต่ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ ตัวประมาณเท่าแมว เท่าตัวแมวนะครับ มีอยู่สองตัว ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เอ้ยมันมีสามตัวข้างในนี้ เดี๋ยวเราไปดูในโซนอื่นต่อนะครับ ในโซนของนกก็มีหลายชนิดนะครับ นกกางเขน วัวงอบก นกเอี้ยงก็มี ผมก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อนกเท่าไหร่ วัวงอบเนาะวัวดาว อันนี้วัวปูนา ตารวง ก็มีหลายชนิดอยู่นะ นกเงือกก็มีนะ ไม่ค่อยรู้จักชื่อเท่าไหร่นะมันมีนกอะไรบ้าง
Deh, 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 deh.
บินหลาก็มีสองตัวนะ นี่นก นกอีโกงนะ เรียกว่าไก่น้ำ มาคอสีแดง อันนี้อเมริกันเกย์ ตัวใหญ่จังมาคอ สีแดงครับที่สีชมพู อันนี้ อันนี้ ก็พอนี่แต่ingat nama จำชื่อไม่ได้แล้ว เนี่ยตัวนี้ นกแก้วมีเยอะมากนะ ตัวนี้น่าจะเจ็บอยู่ นี่ก็ตระกูลนก เงือกเหมือนกันแม่
วี โฟร์ วิว
หลายชนิด
ป่าป่า
อ่าเป็นโพรงจำจำลองนะ โพรงไม้จำลอง ทำมาจากโอ่ง นี่ก็อีกตัวนึง
Ada goling. Ni comel ada goling ni. Ni payah ada goling.
สวยภาพสวย
สายพันธุ์นกเงือกหัวแรกนะครับที่ได้เห็นบ่อยแถว ฮาลาบาลาก็มีพันธุ์นี้เหมือนกัน เนี่ยหัวแรก ใหญ่ พันธุ์หัวแรกนะ มืดตื้อเลย อยู่เป็นคู่นะ
นกเงือกหัวแรด
นกเงือกเป็นสัตว์ที่รักเดียวใจเดียว ลานตรงนี้ก็กว้างมากเลยนะครับ
นกกระรางคอดำ
เราก็มาครั้งนี้แหละ เพราะว่าไม่เคยมาเหมือนกัน วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะ
โอ้
วันหยุดขัตฤกษ์
ตัวใหญ่นี่
คนเลยมาเยอะเลยวันนี้
แน่
เอาหมดแล้วกัน อืม ไม่เอาหรอกก็อุดอ่ะ อันนี้นกกกนะ อ๋อบาลาจะเห็นตัวนี้เยอะนะ ที่บาลา ตัวเมื่อกี้ไม่ใช่นะตัวเนี้ย ที่เห็นบ่อย นกกก หรือเขาเรียกอย่างหนึ่งนกกระหัง ตัวนี้นะ นกเงือกแต่ว่าชื่อเรียกเขา
ชนิดที่ใหญ่ที่สุด มะละกอเป็นอาหาร
ฮัตเตอร์
หลับอยู่
พ่อชาละวัน
มากูบอก
Duk le air aku.
Kau nak ada apa dah? Kau? Kau nak ada apa lagi?
Ada lagi, ada honu. Hak pada seloplek susu.
Ah, be.
Kau lama dak hong.
Lu yo duk alegah tu, yo duk air. Sorry, yo long. Kalau jumpa je nak anak.
Kena dak dia.
มีกินคน แว่นตาเอง ไม่กินสัตว์ตา
Ya bahang.
Bong ye.
เลี้ยงผาหรือเปล่า โอเคก่อนครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ดู เหนื่อย <laughs> เดินมาเหนื่อยมากนะครับสถานที่ก็กว้างเหมือนกันนะครับ สัตว์ก็มีหลายชนิดอยู่นะ แต่ว่าตรงนี้ เขาเปิดแต่วันขัตฤกษ์วันนี้วันก็วันที่สิบเอ็ดก็ปะ
รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญฮะใช่หรือเปล่า
ชดเชย
ชดเชยเหรอวันนี้
สิบสิบ สิบธันวาวันนี้ชดเชย
รัฐธรรมนูญ โอเค อ่าวันนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ
ไม่คืนเป็นสี
ให้อยู่ในเฟรมด้วย ในมากอยู่วันนี้แต่ว่า วันหยุดคนเยอะนะส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวจะพาเด็กๆมาในวันนี้ วันเราก็เดิน มาดูเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยวันนี้ได้ได้ดูสัตว์หลายชนิดอยู่นะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มาตรงนี้ มีจระเข้มีนก มีหมีมีเต่า มีลิงนะแล้วก็มี สัตว์ ส่วนใหญ่จะเป็นนกนะที่เยอะนะ นกยูงมั่ง นก
นกเงือก
นกเงือกนะก็มีหลายชนิดอยู่นะ บริเวณก็กว้างอยู่ตรงนี้ อ่าเขาเปิดเฉพาะวันหยุดนะ ถ้าไม่ใช่วันหยุดเขาไม่ได้เปิดนะ เป็นสถานีเพาะสัตว์ป่า ไม้เรือ โคกไม้เรือ
อืม
โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม Kereta banyak sini วันหยุด